หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็มาสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการบทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่หนึ่งเจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ลบทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนที่ชีพเกษตรศาสตร์รักตอบยากแค้น ตอบแทนแก่เรา
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิกมาพบกับรายการโลกสีเขียวเหมือนเช่นเคยนะเจ้ากู้วันติดตั้งแต่เวลาเที่ยงเกิงจนแผ่วบ่ายโมงนะเจ้า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์หับในที่ดำเนินรายการนะเจ้าวันนี้ยังอยู่พร้อมกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรเล่าสู่กันฟังนะเจ้าและท่านเองก็เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่เฮาเตยนะเจ้าวันนี้มารู้จักเรื่องการจัดการธาตุอาหารพืชนะเจ้าในยุคปุ๋ยเคมีแปลงนี่เราจะเนี่ยอะยังกันจะได้ดีพบกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนกันก่อนสวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์เจ้า
สวัสดีครับคุณแสงเทียน สวัสดีครับท่าน
เจ้า
ผู้ฟังที่ ฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ
เจ้าผอ.เจ้า
วันนี้หัวข้อที่เรา คุณแสงเทียนได้ จัวไปนี่ก็ เรื่องของ ปุ๋ยแปลงนี่ก็ ถ้าเอาออกไปทางนอก ไปเจอ เกษตรกรนะคนปลูกข้าว เลยโอ้ย ปุ๋ยแป้งขนาดอะแป้งเป็นเต้าตัวพ่น อย่างเงี้ยยังใดดีน่ะ ราคาข้าวก็ เต้าเก่าหรือว่าน้อยกว่าเก่า ประเด็นมันก็คือว่า ต้นทุนการผลิตมันจะสูงขึ้น เหมือนกับว่าที่เป็นขายข้าวได้ นี่เอายกตัวอย่างมาได้นะครับ กิโลละเจ็ดบาทเนี่ย สปตองหนึ่งนี่นะ พอต้นทุนมันก็โอ้ยนะ ก็ แม้เจ็ดบาทแล้วนะไอ้เนี่ย เวลาต้นทุนที่จะทำเนี่ยนะ เวลาเอาไปขายได้ เต้าตื่นมันก็ ก็คือได้กำไรบ่ได้กำไรเลย นี่ปุ๋ยกับแป้งขึ้นแป้งเต้าเนี่ยหมายถึงว่า เจ็ดบาทนี่ก็คือเอาไปอยู่แล้ว หมายถึงว่า อาจจะเป็น ราคาข้าวมันต้องขยับขึ้นไปหมายถึงว่าถ้าเปิ้นจะอยู่ได้อันนี้คือประเด็นของ ที่ เปิ้นให้ข้อมูลมา แต่สิ่งที่ เอ่อก็เพราะว่าเราได้ยินมาตลอดการจัดการ เรื่องของ ธาตุอาหารนะ ดั้งเดิมนี่ก็คืออย่าง ปุ๋ยหมักตอนเรียนเนาะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก
เจ้า
ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ย
แม่น
ปุ๋ย อย่างว่าน้ำหมักชีวภาพเนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนาะ
น้ำหมักชีวภาพ อ่า
เปิ้นเอาไว้มักกัน
ปุ๋ย อันนี้น้ำน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์น้ำเนาะ แล้วก็ ก็น้อยอ่ะ ภาษาสมัยใหม่คือว่าเทคโนโลยี จุลินทรีย์ เทคโนโลยีจุลินทรีย์ หรือว่า คนห้องว่า แถมอันในประเทศการจัดการธาตุอาหารประระดับของ ว่า เอ็น พี เค นะหรือว่าธาตุอาหารทั้งหมด มันจะเป็นอย่างไร ประเดี๋ยวได้ภาษาใหม่ ที่ได้มาก็คือว่า ปุ๋ยยูเรียน้ำอย่างเช่น ปุ๋ยยูเรียน้ำเอ๊ะมันเป็นอย่างไรนะปุ๋ยยู
<laughs> เออเคยได้ยินเหมือนกัน
เรียน้ำ ถ้าเรานึกถึงปุ๋ยยูเรียเนี่ย
เจ้า
ปุ๋ยยูเรียนี่คือ เอ็น พี เค เนาะ
เจ้า
ซากพืชซากสัตว์ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกน้ำชีวภาพ มันก็จะมี N มี P มี K เนาะ ธาตุอาหารรองอื่นๆนี่ก็ว่าไปอันนี้คือ ตำราธาตุอาหาร N นี่ก็มาจากอย่างเขียน ไนโตรเจนเนี่ยมาจากอย่างมีจากมาจาก
ไนโตรเจน น้ำฝนนะเนาะ
ใน
<laughs> ในอากาศ
เอ่อประเทศ ยูเรียเนาะปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยยูเรียเนาะ
เจ้า เจ้า
ปุ๋ยยูเรียนั่นก็เป็นเม็ดสีขาวๆเนาะ มัน ยูเรียมันก็ได้มาจาก มาจากเปโตรเคมีเนี่ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนาะมาจากเรื่องของการอุตสาหกรรมน้ำมันนั่นนะ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่โอ้แปลงเป็นโอ้นักขนาดแปลงเป็นเท่าตัวป่ะอย่างเงี้ย
เปิ้นกำลังฮบกันอยู่ล่ะประเทศมูนี่เนาะเป็นแหล่งผลิตเนาะ
แอมโมเนียม แอมโมเนียมไนเตรต แอมโมเนียมไนเตรตนี่เท่าใดแสงเทียน สามเอสศูนย์ศูนย์ แสดงว่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่คือเอา แทนที่เราจะใส่สิบกิโลต่อไร่ สิบ สิบกิโลต่อไร่ถ้าเราใช้ แอมโมเนียม มันก็จะใช้สามกิโลนะเพราะมันต้องหนักกว่าเกินนึงเนาะพูดง่ายๆเนาะ ทีนี้อันนี้คือแหล่ง แหล่งของไนโตรเจนที่ เวลา ปลูก ข้าวเนี่ยไม่ต้องให้ข้าวมันมีใบสีเขียว พืชต่างๆมีใบเขียวหมด ถ้าเจอไนโตรเจนเนี่ยนะ ตะกี้แสงเทียนอู้ว่า ยูเรียเนี่ยในเอ็นเนี่ยได้มาจากน้ำฝนเนาะ
เจ้า
อันนี้ก็เป็นถูกละมีน้ำฝนสังเกตดูว่าน้ำเวลาฝนตกเนี่ยโอ้หญ้างามเนี่ยแสดงแม่นแล้วเนาะ
<laughs> เจ้า
อันอันนึงก็เกิดจาก ฟ้าแมบ ฟ้าแมบแรกจุอนุเดินมันก็จะเกิดไนโตรเจน ไนโตรเจนมาครับฝนสาดลงมานี่ก็ มาลงดินมาเจอ พืช มาเจอใบพืชมันก็จะเขียวงามเนาะ
เจ้า
สังเกตอย่างว่า ฝนตกใหม่หรือ ฝนตกช่วงเนี้ยสังเกตสังเกตไปดู สังเกตใบพืชเนี่ยมันจะเขียวงามอ่ะ
อืมแม่นเจ้ามันได้น้ำเนาะได้ไนโตรเจนเนาะ
เพราะว่า เพราะว่ามันมีไนโตรเจนโดยมีน้ำโดย มีธาตุอาหารอย่างอื่นโดย
อืมผล
อันนี้คือ
มันดูต่างโป่งเนาะเจ้า
เรื่องของ ธาตุอาหาร ดูตั้งปง ดูตั้งไอ้เนี่ยแต่ตอนหน้าแล้งนะ
ผัก
หน้าแล้ง ที่มันแห้งๆแล้งๆ ฝนก็มามีใส่เทียน้ำประปาไปหดนะโอ้ยฮะ หงอย
<laughs>
เยอะนะหดยังได้ก็หงอย
อืม
คือมัน
อย่างผักละนี่หั่นได้ง่ายเนาะผักแคบผักปังเนี่ยพอจะ
น้ำประปามันอาจจะ มีไนโตรเจน
ถ้าฝนตกมามันจะเข้า
ครับ
โป่งเอาขนาดเลยอ่ะยิ่งเก็บยิ่งโป่งหมูเนี่ยจ้ะ
แม่น
แต่ถ้าหน้าแล้งนี่อ๋อ
แม่น
<laughs> มันต้องแตกยอดต้องจักเตื่อยนะเจ้า
แม่นครับ
ฉันก็
แม่นครับ
ธาตุอาหารพืชก็คือปุ๋ยนั่นเองมันกับเจ้าพอท่านผอเจ้า
อันนั้นเป็น ธาตุอาหาร ก็คือปุ๋ยก็คือปุ๋ยนั่นเอง
จากธาตุอาหารพืชก็คือปุ๋ยนั่นเองช่วงยุคปุ๋ยแปลงปุ๋ยเคมีแปลงนะเจ้า เพราะนั้นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนี่ก็ได้จากเศษ วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเฮาเนี่ยเนาะเป็นหมักแห้งเนี่ยนะใช้พอดอหนึ่งเนาะสันเร่งพอดอหนึ่งถ้าเป็นน้ำหมักชีวภาพนี่ก็สันเร่งพอดอสองเนี่ยเปิ้นมีแจกหรอเป็นหัวเชื้อนะเจ้า
แม่นครับ
ก็อาจจะใส่ในถังเนาะอันถ้าหมักพืชก็ไปแหมทางหมักซักซัดไปแหมทางแล้วใส่สารเร่งพอดอสองลงไป กากน้ำตาลลงไปอย่างเงี้ยเนาะอาจจะมีน้ำนิดหน่อยอย่าพอท่วมหมู่ผักหมู่พืชหมู่ปลาถ้าปลานี่รู้สึกจะใช้กากน้ำตาลหนึ่งต่อหนึ่งแม่นก็เจ้า กากน้ำตาลหนึ่งส่วนแล้วก็สัตว์
ครับประมาณ
ซากสัตว์นี่สักหนึ่งส่วนเนาะอาจจะเป็น พุงปลาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นหอยเชอรี่อย่างเงี้ยเจ้าแต่ถ้าผักนี่ผักสามส่วนกากน้ำตาลหนึ่งส่วนนี่มันก็จะพอเจ้า อันนี้สูตรของกรมพัฒนาที่ดินเปิ้นเนาะ
แม่ครับ ถ้า
ลองไปถามหมอดินอาสาใกล้บ้านก็ได้เปิ้นถึงมีสารเร่งพอดอหนึ่งสองนี่แจกนะเจ้าปุ๋ยหนึ่งสารเร่งพอดอหนึ่งทำปุ๋ยหมักแห้งเนาะกวาดมาต้อมต้อมต้อมกันก็เอาใบไม้มากองกันก็ใส่อุยสารนี้ลงไปสารเร่งพอดอหนึ่งใส่มูลสัตว์ลงไปเอาน้ำหดเนาะมีกากน้ำตาลก็ใส่หดน้ำไปบางกี่วันมันก็ย่อยสลายแล้วมันก็พอเจ้า
ครับ ทีนี้เสียงเทียนอู้มาอีกปุ๊บนะ นึกถึง ธาตุอาหารสมมติเนาะอย่างที่เขาอู้ตะกี้เนาะ ธาตุอาหารมันว่า เอ่อการหมัก แบบแห้งแบบน้ำเนี่ยเพื่อที่จะได้ธาตุอาหารอะไรเนี่ยเนาะ ทีนี้ การหมัก แบบแห้งแบบน้ำเนี่ย โดยใช้วัสดุที่มีอยู่ใน ท้องถิ่นบ้านเฮาเนี่ย ว่าจะเป็นขี้งัวขี้ควายขี้ไก่ขี้หมูขี้เนี่ยต่างๆนานานะ ทีนี้เพื่อก็บอกว่าเอ่อเพื่อที่เอามามักในกระบวนการของ ที่ทางพัฒนาที่ดินทางกรมกองต่างๆได้ให้คำแนะนำมหาวิทยาลัยต่างๆให้คำแนะนำ ทีนี้ มันก็ ไป สอดคล้องกับเรื่องของ ปุ๋ยแปลงที่ผมที่ผมว่า ปุ๋ยแปลงเนี่ยประเด็นก็คือเรื่องของ จะเอาไปใส่ข้าวจะเอาไปใส่ต้นไม้จะไปใส่ผัก ทีนี้ เมื่อปุ๋ยแปลงอย่างนี้แล้วเนี่ย ชาวบ้านก็เริ่ม ปรับตัว ปรับตัวคือ มองหา แหล่งวัตถุดิบ ที่จะมาเป็นไนโตรเจน เป็นฟอสฟอรัสเป็นเค เป็นสารชีวภาพต่างๆอันนี้เรา ที่ผมอู้ตะกี้คือว่า เทคโนโลยีจุลินทรีย์เนี่ยเริ่มเข้ามีบทบาท กับ พี่น้อง เกษตรกร บ่ว่ารายใหญ่รายน้อยเลย ถ้าเราไป ในที่ต่างๆเขาจะผ่านจะหันว่าที่เป็นปลูกข้าวเนี่ย จะมีการ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงห้องนี่จุลินทรีย์ ในใจในเรื่องของ ใบ อันนี้ในจุลินทรีย์ในใจของ ฮาก อี เอ็ม พ่อง น้ำมักโน่นนี่นั่นพ่อง โอ้ประเด็นนี้เป็น เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมากับเหมือนกับว่าโอ้เนี่ยปุ๋ย มีการสร้างปุ๋ย เอ่ออะไรเนาะยูเรียน้ำขึ้นมาเนี่ย เอ๊ะมันเป็นอย่างไรยูเรียน้ำ พอไปดูเนาะไปดูว่ายูเรียน้ำเป็นอย่างไร ปรากฏว่า มาเกี่ยวข้องกับเรื่องถั่วเหลืองในสังเกต
เจ้า มักถั่วเหลืองกันอะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องถั่วเหลืองนี่สิ ปรากฏว่าเอาถั่วเหลืองในกิโลถั่วเหลืองนี่กิโล หนึ่งกิโลเลยนะ
เจ้า
เอามาแจ่เอามักเอามาแจ่เอามาต้ม เอามามักเนาะ ทำอันนั่นก็เป็นเอ่อ เป็นกันเท่าไหร่อย่างก็ที่เป็นใน เอ่อโม
หัวเจื้อค่ะเจ้า
โมไอที่เป็น หัว หัวเชื้อ
ยีส อะไรอย่างค่ะ
จุลินทรีย์
อ๋อ
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลเจ้าอ่ะกากน้ำตาล
เอ่อ กากน้ำตาล
เจ้า
เอามา มักตัวกัน ก็ใส่บางคนก็ใส่อันเองก็ ส่วนอื่นไปประกอบห้อง แล้วก็มักได้เดือนหนึ่ง มักได้เดือนหนึ่งก็เอามา เอามา ใจ ใจนี่ก็ยี่ใดสิเทียน เอามาผสมนี่หนึ่ง หนึ่งส่วนน้ำมักนี่หนึ่งส่วนเนาะ ผสมน้ำผมสัก ห้าเต้าสมมติว่าหนึ่งต่อห้า หรือว่าหนึ่งต่อสิบสมมติเนาะ หนึ่งต่อสามนี่สูงสุดละ ถ้าหนึ่งต่อห้าความเข้มข้นก็น้อย หนึ่งต่อสิบความเข้มข้นก็เป็นกลางๆหนึ่งต่อสามนี่ก็พอดีพอดีแล้วก็เอาไปใส่โบโด พ่น พ่นเนี่ยเข้าที่มันอายุหมกหมกเนี่ย มันกำลังเข้าที่เป็นหวานในในแปลงอ่ะสิ่งที่ ในแปลงที่เป็นต้นข้าวนายอดเปิ้น เปิ้นก็ไปพ่น พ่นแล้วมันจะงามมาเสียใบมันจะใหญ่โอ้เต่งขึ้นมาทันทีน่ะ เปิ้นก็พ่นติดหนึ่งสัก ติดเองติดละครั้งเนี่ยหรือว่า สักติดปลายก็พ่นครั้งเนี่ย ข้าวจะงามขึ้นมาทันหูทันตานะ เปิ้นก็เลยฮ้องอันนี้ว่า ปุ๋ยยูเรียน้ำ ยูเรียน้ำเนี่ยแต่เปิ้นวิเคราะห์เราดูใน YouTube ที่มันส่งมือน่ะบอกว่าเศร้าหก ศูนย์ศูนย์ แต่นี่มีไนโตรเจนเศร้าหก แล้วก็มี มีไนโตรเจนเศร้าหก พี เค นี่เปิ้นว่ามีศูนย์ศูนย์เนี่ยเราจริงเอายัง อันนี้ฟัง เอาฟังเขาวิเคราะห์อะไรนะ กำลังจะวิเคราะห์ไปถึงว่า จะบ้านปรับตัวอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ใช้เทคโนโลยีจุลินทรีย์มาช่วยเนี่ย แต่แต่ละห้าเรื่องถั่วเหลืองเนี่ย ถ้าเอามามักเนี่ย ถั่วเหลืองเนี่ยมันมีไนโตรเจนอยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ข้าวนี่มีไนโตรเจนเอมีมีมีจะมีมีโปรตีนอยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ข้าวนี่มีโปรตีนเท่าไหร่สังเกตไหมก่อน
เท่าไหร่เจ้าพอเจ้า
หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ถั่วนี่มี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถั่วเหลืองเนาะ
อืมโปรตีนสูง
ทีนี้เมื่อเอามามักแล้วน่ะ เมื่อเอามามักแล้วไนโตรเจนไอ้โปรตีนเนี่ยเวลามันแตกตัวออกมาเนาะ แตกตัวออกมามันย่อยสุดอ่ะ มันก็จะเป็นไนโตรเจน เป็นไนโตรเจนนะเสียงเห็นเนาะ ไนโตรเจนมารวมกันแต่ได้นะก็จะเป็นกลายเป็นโปรตีนนั่น อันนี้ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าไปมักละเปอร์เซ็นต์ของ ไนโตรเจนเนี่ยมันมันจะสูง แต่สูงจะถึงสามหกผมไม่แน่ใจผม นี่ที่ดูที่จะเขาวิเคราะห์ว่าเพราะว่าเขาว่าปุ๋ยไนโตรเจนน้ำมันคือ เป็นว่าเอา ถั่วเหลืองไปมัก แล้วก็เอาน้ำมันมาผสมน้ำของกำแล้วก็ไปพ่น
เจ้า ถั่วเหลืองเอาไปต้มให้สุกก่อนอีกอะเจ้า
แล้วก็กลายเป็น ได้ปุ๋ย ไปต้ม
อืม
เออเปิ้นว่างั้น
ต้มก่อนแล้วเอามาหมักเองเนาะกากน้ำตาลหนึ่งส่วน
แล้วก็
กากเอ่อถั่วเหลืองต้ม
แล้วก็มา อืม
เอาไปหมักแหมหนึ่งส่วนเนาะ
อ่ะ
แล้วก็ เวลาจะเอาไปใช้หมักกี่วันเปิ้นเอาหมักกี่วันโมโหนะเจ้า
อืม เอาไปมักในโอ่งทำเดือน
แหมเดือนเนาะเจ้า
เปิ้นว่าเป็นเดือนมันอ่ะ
โอ้โหหมักหนึ่งเดือนจ้ะ
ครับ
แล้วก็ถึงเอามาใช้ก็กรองเอาก็น้ำมันมาผสมน้ำอีเนาะจ้ะ
แล้วก็ แล้วทีนี้ เอามาใช้
อืม
กรองน้ำผสมน้ำ
เจ้า
ทีนี้ บางที่ก็จะเป็นเรื่องของเอาน้ำป่าออกเนาะหัวปลาออก
เจ้า
คือป่าเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีโปรตีนอยู่แล้วนะมันก็จะเป็นไนโตรเจน ที่กำลังโอ้นี่คือ การปรับตัวของชาวบ้านในช่วงปุ๋ยแปลง ก็จะพยายามหาปุ๋ยจากวัสดุ ที่มีอยู่ในแต่ละพื้นที่เราสังเกตเนาะ
เจ้า
แล้วก็เอามาใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีจุลินทรีย์ ทีนี้เรื่องปุ๋ยเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของ พระราชบัญญัติปุ๋ยเนี่ย กำกับอยู่เนาะ เวลาจะเอาไปมักใจคนเดียวมันก็จะเป็นอย่าง เอาไปแจกจมูกก็เป็นอย่างในกลุ่มของที่เป็น แต่เวลามาขายเนี่ยจะเป็นปัญหาละ หมายถึงขายเป็นสร้างแบรนด์ของตัวเก่า อาจจะเป็นเรื่องของ เป็นในลักษณะของเอ่อเป็น เป็นห้อยว่าสาร ปรับปรุงดินนะ
อืม
เป็นสารปรับปรุงดิน
เจ้า
ถ้าเป็นอาหารคนนี่เป็นห้องอย่างก็อาหารเสริมก็อย่างเช่น
<laughs> ถ้าอย่างประมาณนั้นนะเจ้า
อาหารเสริมนะ
เจ้า
อาหารเสริมนั่นนั่น จะเป็นยานี่ไม่ได้จะเป็นอาหารเสริม
เจ้าอันนี้ก็
อันนี้ก็เหมือนกัน
ทำได้เนาะเกษตรกรเฮาเนาะ
หมายถึงว่า ที่กำลังอู้ อ่าหมายถึงทำเปิ้นเขาว่าเกษตรกรที่ปุ๋ยแปลงเนี่ย หาวิธีการเนี่ยเปิ้นที่เปิ้นเข้านาหวาน นาหวานเข้าแห้งเวลามันออกมาสัก คืบเนี่ย แต่ที่ไปซื้อยูเรียมามาใส่มาวาน เปิ้นก็เอา เอ่อถั่วเหลืองที่เปิ้นมักนั่นนะ ที่เปิ้นว่าเอ่อปุ๋ย ไนโตรเจนน้ำเนี่ย ปุ๋ยไนโตรเจนน้ำเนี่ยมา
ยูเรียน้ำเนาะ
พ่นยูเรียน้ำ
เจ้า
เอามาพ่น
อันนี้ก็แตนได้สบายเนาะแตนปุ๋ยยูเรีย
แล้วก็ มันก็จะได้ไนโตรเจน
อืมเจ้า
มันก็ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยมา ถามว่าเทคโนโลยีมันเนี่ยถามว่า มันเอาไปใช้ได้ก็เป็นการประยุกต์ใช้เพื่อจะประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่าย เป็นการปรับตัวของเกษตรกร ถามว่ามันจะเป็นธาตุอาหารที่มันได้ที่ตัวเลขที่เพิ่นว่าเนี่ยอันนี้ผมบอก แต่เพียงแต่ พยายาม เล่าให้ฟังว่าการพัฒนาเทคโนโลยีจุลินทรีย์เนี่ย ประเดี๋ยวเนี่ยในทั่วโลก มันจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการผลิต บอกว่าจะเป็น ธาตุอาหาร สารอาหารแบบนอกจากไนโตรเจนนี่ก็ยังมีตัวอื่นด้วยสักนะ มันสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้ ส่วนเรื่องของ ชีวภาพอื่นๆเนี่ยชีวภาพอื่นๆนี่เข้ามา ที่เป็นเอ่อโอ้อันนี้ เอ่อแสงเทียนอะไรยังก็ไตโคเดอร์มาเนาะ ไตโคเดอร์มาบิวเรียนะ
เจ้า
เออ ไตโคเดอร์มาบิวเรียเนี่ยก็โอเคมาถึงว่าจะบ้านก็ เอามาใจกันละ
ใจจ้างละเจ้า
บิวเรีย
กำ
ใจจ้างละ
กับจัดแมลงเอาพวกหนอนเนาะ
แต่เพิ่นบอกว่าประเด็นนี้
ค่ะ
เออมี แอมตัวหนึ่ง เอ่อบิว เชื้อไตโคเดอร์มาเนี่ย เอาไปใส่เนี่ย มันยังเป็นโรครากเป็นเป็นโรครากเน่าอยู่ มันมีวิชาการของ อาจารย์คนหนึ่งนะว่า ถ้าสมมติว่า ไตโค เวลาเอาไปใส่ใน ในดินเนี่ย โรคเน่าเนี่ย มันสู้บ่ค่อยได้เนาะ มันสู้บ่ค่อยได้วิธีการปรับตัวเขาเปิ้นเปิ้นเปิ้นกำลังอยู่ในงานวิจัยอยู่ว่า เอา เพราะว่าจุลินทรีย์ที่เป็น เป็นเอ่อเหมือนกับเป็นบอดี้การ์ด เอาไปช่วย จุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มาจากการหมักถั่วเหลืองเนี่ย บาซิลัสซับทิลิสเนี่ย เอาไปคลุกผสมกับอัน ไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะ แล้วก็มันสามารถที่จะ ไปยับยั้งเรื่องของการ เกิดโรครากเน่าเหมือนกับว่าไป ไปเพิ่ม ไปเพิ่มเหมือนกับมีคนมาช่วย เหมือนแสงเทียนโดนโดนลุมตีน่ะ ถ้าสุดแสงเทียนมีมีเพื่อนมา อยู่หั่นคนช่วยแสงเทียนก็ชนะประมาณนั้นอันนี้คือเทคโนโลยีเรื่องของ จุลินทรีย์ที่มันไปเป็นพันธมิตรกัน ซึ่งก็ คงจะเหมือนกับว่าเป็นความก้าวหน้าในเชิง เชิงวิชาการแล้วก็ความก้าวหน้าในเชิงของการ จัดการตัวเองของชาวบ้านใน ยุค เข้าของเครื่องใช้แปลง
เจ้า
แต่ว่า ถ้าจะให้มันดีเนี่ย เวลาเอาอู้เรื่องของหมู่นี้ปุ๊บเนี่ย การปรับตัวของชาวบ้านเพื่อที่จะต่อสู้ดิ้นรนในเรื่องของภาวะปุ๋ยแปลง กับเทคโนโลยีเรื่องของ จุลินทรีย์ที่มัน ของโลกทันสมัยของของประเทศไทยก็ทันสมัย สิ่งที่จะต้องปรับมันอันหนึ่งคือเรื่อง ข้อระเบียบ หรือว่าข้อกฎหมายเอาง่ายๆเนาะ เพื่อมันสอดคล้องกับเพื่อมันทันสมัยกับ การเปลี่ยนแปลง ของปัญหาในปัญหามันเปลี่ยนไปเนาะ ว่าจะ ให้มันมาใช้ประโยชน์ ได้ด้วยกัน ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยพี่น้อง ว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นบวกกับ นวัตกรรม บวกกับนวัตกรรมที่เป็น เป็นสมัยใหม่ของเรื่องของวิชาการ ถ้าทำเพื่อมันเป็น เรื่อง ที่มัน ก็ทำให้ปฏิบัติได้ง่ายแล้วก็ สามารถที่จะทำมาค้าขายได้ จะทำอย่างไรนี่ มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า ในข้อปฏิรูปกฎหมายนะอู้ภาษาชาวบ้านง่าย
<laughs> เจ้า
ๆมาเริ่มมาสอดคล้องกับภาวะปัจจุบันเพราะฉะนั้นก็สิ่งมูนี้ก็
เจ้า
เอ่อ ฝากเป็นประเด็นไว้ว่าเหมือนกับว่าอย่างว่าเอ่อในเรื่องของเทคโนโลยี เอ่อจุลินทรีย์ แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่น เราจะมากลายเป็นในเรื่องข้อ ระเบียบกฎหมายที่จะสามารถนำไปปฏิบัติได้
เจ้า ก็
คือมันเป็นเท่าไหร่สัมพันธ์กันเนี่ยจะทำอย่างไรนี่ก็เป็นสิ่งที่ ควรมองในอนาคต
เจ้าก็ ใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะพอเนาะ
โอเคเนาะ ครับเห็นครับ
ถ้าใครรู้รายละเอียดก็ไปขอสรรเร่งพอดอที่สถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านนะเจ้าหรือหมอดินใกล้บ้านก็ได้เจ้าเปิ้นมีพวกสารชีวพันธุ์พวกนี้ตัวนะเจ้าสารเร่งพอดอต่างๆแล้วก็สารชีวพันธุ์วันนี้เวลาเสี่ยงอย่างละติดต่อผอ.สุทัศน์ปินตาเสนนะเจ้า ก็โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า ก็เป็นข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพื้นที่เชียงใหม่คณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่วันนี้ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมบทความเกษตรทางอากาศกู้วันอาทิตย์ตอนเที่ยงเกิงจนถึงบ่ายโมงสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทราบพร้อมท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อหน้ายินดีจัดนักสวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนเจ้า
สวัสดีครับ